ค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ
สวัสดีค่ะตำบักหุ่งอีกคือเก่าละค่ะ
มื้อนี้มากินข้าวตำหุ่งแกงหน่อไม้ค่ะ
เรากินเองเราเอง
แกงหน่อไม้กำลังสิใส่ผักพี่น้อง เอาแกงหน่อไม้ห่อนๆเฮากับตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะ
ตัวผักอีหึมผัก
บัว
ผักอี
อีตู
ขาคน
ผักอีหึ
ผักขา
ผักเฮาค่ะ
บัวขา
กับแกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะ
<laughs> ปลาขาบักม่วง
ยินว่า
ผู้ตำก็ตำไปค่ะ
ได้จำกูไปมันเมื่อยจำอยู่บ้านเก่าหั่นล่ะ
มองบ้านบ่ได้เป็นกัน
กินหลายละคุณ
อืม
ตำหุ่ง ผู้อยากซิมก็อยากซิมอยู่นี่ละ
อืมแซ่บ อืม
บ่แม่นไอหยังดอกบ่แม่นไอหยังดอก
แซ่บๆน้ำกันค่ะ
I love you
แล่นไปวัดนี่ แซ่บยอด
เป็นไง
อืมจาง
กินจังน้อย
มีแต่หือติ <laughs> มีแต่หือเด้อพี่น้องมื้อน่ะ
จานจะตำมาด้ำ
ฮะ
ยานจะเผ็ด
น้อง อืมแกงผักขา แกงหน่อไม้ใส่
ดีว่ะ
ผักหลายๆค่ะ ผักหลายๆเห็ดหูหนูน้ำค่ะ
แดง
โอ้วันที่ละวันจันทร์วันนี้วันที่โคตร เอาไปหลายก่อนค่อยแซ่บ
ผักหลายๆค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บน้ำกันอีกมื้อนะค่ะ เสร็จแล้วโครงหนึ่งค่ะ
มาเด้อค่ะแซ่บๆเหมือนกันค่ะ
แล้วแล้วพี่น้องบัดนะพี่น้อง
แซ่บๆปฏิน้ำกัน
อ่าพ่อใหญ่ไอ
มาพี่น้องมา แกงหำน้ำกันโอ้แกงหำนะ
แกงไข่ผำก็มีค่ะ
มื้อนี้พ่อใหญ่ไอ้มาฮอดแล้วบ่
ว่ามันแกง ออมค่ะออมไข่ผำใส่หมูค่ะ
อืม
ฟังเสียกำลังเรียน
อืม
สดฮ้อนๆหามเป่าอยู่
มาพี่น้องแซ่บๆค่ะ หามเป้ามันมะ
สดฮ้อน อืม
กินกัดทีเดียว
สามสี่คนค่ะแต่น้ำกินห่อเอาเส้นหนีพอ
บุ้ย
เนี่ย
จันดอกติ
<laughs> สดฮ้อนๆแต่ว่าหามเป่า
ไปเอาลงไปกินที่เขา
พี่เบิร์ด เพิ่นตักโพก็ยอดไปจำเอาจ้ะ
พักกันมากพักหลายค่ะพักกันมากพักหลายคุณใส่แตะพัก
จันบัวไหม
เอาที่ยังละอาญาน่ะคน
<laughs> ยายว่าผักอีหยังอะหยะสั่น
ผักเอิ่มผักอีหุ่ม
อันนี้ก็บะเขือค่ะ
เอาบุ้ง
ผักมะรุม
แกง
ผักบุ้งสั่นบัด
แกงหน่อไม้แต่ว่าบ่มีหน่อไม้
อืม
มีแต่ผักดิ
มีแต่ผัก
อืม แกงกินผักความน่ะ
แกงหน่อไม้สำหรับผู้ชายก็ได้ อยากแกงหน่อไม้คือกันเนาะ
ยายบอกข่อยใส่เขาสั่น
เขาไม่เห็นเขาหรอกพี่
แต่มันคงมันห่อนนั่นเฮ็ดเอง ก็เกือบแกงหน่อไม้เย็นๆบัด
เข้ากันปะ
ไว้ เป่าแล้วเป่าอีก
บอกว่าหามเป้าสั่น <laughs> มาเท่าตัวไอ <laughs> งานใดงานนั้นพี่น้อง จอบถ้าถ้าไอเห็นหมู่เบิ่ง
มันบ่อยมันบ่แม่นแล้วอ่ะ
คันบ่มันไอเอกลักษณ์ของเรา
โอ้ปันโมบ่มีปาก
อืม
ยังกินข้าวคนบ่ไอยังเชื่อเด้อ เนี่ย เดี๋ยวสะไป
มันอันก็ไปพาจำตำมง
ผู้จัด
ว่าเดี๋ยวรถจะชนกัน เนี่ย
ไปพาจำตำมงสนอ โอ้ยกิน
ผู้จำ
เลยจำ
จะเหมิดก่อน
ไปจำตำหงตะเกียเด้อ
ผู้จัดการนั่งสั่งอยู่ถึงเนี่ย
จำกินย้อนกับบัดนี้
ให้น้องคุณยาย
เบิดทนเดียว เสียทาย
ผู้จัดการสั่งงาน ยังไม่
ไปหาหมอปะ ไปหาหมอปะ
หาอย่าง
เอากินเขาแล้วยิ้มเด้ให้หมอฉัน
มื้อเช้าดอกโอ้ยตกใจเบิดมื้อเช้าเงี้ยวเป็นน้ำไหม
อยู่ซื่อก็อยากฟงดงเนี่ยนี่ยาย
เนี่ย
นั่นนะลูกไสใหญ่เจ้านะ อยู่ซื่อเราก็เหี่ยวเป็นน้ำสั่นแล้วว่า
เดี๋ยวเป็นตอนมีบ่
แม่แม่แล้วว่าเหี่ยวเป็นต้อนนี้บ่ บ้านลุงพาเหี่ยวเป็นต้อนบ่ซั่น
ซอยเลยห่อนเย็นไว้เลย เย็นไว้เนาะนอนส่วนห่อนที่เย็นหรอ หามันโดนถิ่นใคร
โอ้นัวหัวมวนกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเป็นตอนมีบ่
เงินพ่อใหญ่ไอนี่ไอได้เหมือนมือ
อยากมูคนหนึ่งไม่ได้แรงให้มูอยู่ ในวัดกับตำหุ้งสิแรงเบิดนี่จ้ะตำหุ้งแรงวัดเลย แรงวัดแซ่บเนี่ย
กินยำไหนกินยำไหนแซ่บยำนั้น
ยัง
บ่กินบ่แซ่บนะเขา
อืมสดรส อันผู้จำก็จำไป
อืม
เออสดนี้จากแล้วรสแล้วจำดีเลย
จำไปทางนี้เปิ้ลมันสิบอกก็เปิ้ลเด้อกินไปทางนี้เปิ้ล อันนี้ของมากินแล้วเนี่ย
มันบ่เบิดดอกอีเปิ้นเปิ้นบ่ย่านเพราะว่าเปิ้นว่าจำแตะน้ำซั่น
ไอ้บวมกึบ
สดก็น่าซั่น
บวมกึบรถมันประกอบ
พอเด้อ
ฮะ
กินเด้อ
นึกว่าสิกินนี่สิดอก
โอ้ย
นึกว่าสิกินบักกอกได้สิดอก
ไหลเขาเฮียใส่ตำหุ้ง
รถน้ำตำมะฮุงบ่เนี่ย ไอ้เขาเขาขนาดน้ำ
อืม
ตำมะฮุง
เออต้นหอมที่เย็นอีหลี ดอกไปอีกมั้ง อีก ข้าวหมักมันก็จะเอาไปให้เค็มนะให้เนื้อ
เหลืองข้าวหอมมาอยู่
อืม
ความ
มันก็ยำข้าวแช่แช่ซื้อแล้ว
บ่
ยำก็
พยายามแล้วมันคือว่าเป็นยังไง
มันจะเหลืองยำเนี่ย ยำเขาจะไปตั้งใหม่ให้มันกันพวกรู้จึกแล้วเอาง่ายๆสินะ
อืม คุยคำใหญ่ๆต่อ
ยำแช่แช่
ซิมหน่อยๆครูบ่เคยกินไข่ผำพี่น้อง
แช่แช่ให้ยัง
เออว่าเคยกิน
ลางคนบ่เคยกิน
มันก็ยำแบบ
ไข่ผำ
อ๋อบางสร้างคนน่ะ
ไข่ผำผสมไข่จีน
ยายตัว <laughs> ให้ยายตัวได้ยายบอกเบิ่งสร้างซั่น
ง่ายหากิน
ผัก
เอากินผัก
ผัก ผักเยอะหน่อยเดินมู่เคี้ยไปเคี้ยมา
มาพักอย่างไป
ผักไหลกระดอกกระเดียเลยติ
มาพักขามันเทาไปมาใส่เอากินซื้อ
มาผักกระดอกกระเดียเลย ใส่ผักเต็มอยู่ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ
ก็จะกินต้นใหม่ตัว ไปกินต้นผัก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะพอกันไม่คลิปหน้าค่ะ
เออมันผักขาเทาเขาตัวน่ะ
ดูค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าวันนี้เดี๋ยวทำหิว
อุ้ย คำเขียเฮา